ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็เจอกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มานั่งทำคลิปให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับในตอนเช้าๆนะครับก็ วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์แนวทาง ฮานอย VIP นะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดประจำวันที่ 9 เมษายน 67 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็คืองวดวันที่ 8 เมษายนนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับก็เด่นเนาะเด่น 2 เด่น 3 นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขอีกกลุ่มหนึ่งก็ มา 6 เนาะ6 กับ 8 นะครับ ก็ถือว่า ท่านที่นำไป วิ่งหรือไปรูดเนาะ หรือว่าชุด 2 ตัวก็ได้หมดเลยนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีเนาะกับท่านที่โชคดีด้วยกันละกันนะครับเพราะว่า หลายงวดที่ผ่านมาเนาะ บางทีก็มาแค่ เลขเด่นเนาะตัวใดตัวหนึ่งนะครับมารอบนี้ก็มาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างอีกด้วยนะครับ ส่วนงวด ประจำวันที่ 9 เนาะงวดวันที่ 9 เมษายนนี้นะครับลักษณะของสูตร หรือว่ากลุ่มตัวเลขนะครับที่ลุงตั่นวิเคราะห์ได้นะครับ จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ 9 เมษายน 67 นะครับ การหาผลลัพธ์ ในรอบนี้นะครับก็เป็นอีกงวดหนึ่งหรือว่ารอบหนึ่งนะครับที่ผลลัพธ์ที่ได้ ไม่มีเศษนะครับ ลงตัวเป๊ะพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น การ หาผลลัพธ์ ให้ได้ ล่าสุดเนาะผลลัพธ์ที่จะเอามาใช้ในการ วาง เลขเด่นหรือว่าชุด2ตัว นะครับให้ครบ ก็จะ ใช้วิธีการบวกนะครับ ส่วนผลลัพธ์เนาะผลลัพธ์งวดที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขที่ได้ก็คือ ได้9นะครับ ส่วน VIP ล่างนะครับงวดวันที่8เมษายน ก็คืองวดเมื่อวานเนาะ8เมษายน67นะครับ2ตัวล่าง ก็คือ36เนาะ นะครับ การหาผลลัพธ์นะครับการหาผลลัพธ์ตัวนี้เนาะแถวนี้ก็จะ ใช้ ผลลัพธ์ตัวนี้เนาะผลลัพธ์จากงวดที่ผ่านมาเนาะ ก็คือ9นะครับ บวกกับ10ล่างงวดที่ผ่านมาก็คืองวด วันที่8เมษายนนะครับ10หลัก10ก็คือ3เนาะ ส่วน6เป็นหลักหน่วยนะครับ ก็จะได้ตัวบวกอยู่ที่9บวก3เนาะ ก็จะได้เท่ากับ12เนาะ12ก็เอาแค่2มานะครับ ก็จะได้แล้ว1ตัวนะครับสำหรับเลขเด่นนะครับ ก็วางเด่นไปนะครับ ทีนี้เราต้องการ เด่น2ตัวนะครับ ก็ใช้วิธีการบวกหรือว่า เพิ่มขึ้นไปอีก1ตัวนะครับก็จะได้อยู่ที่2กับ3เนาะ ทีนี้ตัวเลขอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะเอามาจับ กับอีก2ตัวนี้ก็คือ ลุงจะใช้คำว่า เด่นหลัก10เนาะ กลุ่มนี้นะครับจะมี เลขอยู่3ตัวนะครับ งวดนี้ก็จะได้ ตัวเลขผลลัพธ์อยู่ที่ ผลลัพธ์8เนาะ บวก1ก็เป็น9ลบ1ก็เป็น7นะครับ จะเอากลุ่มตัวเลขนี้เนาะมาจับเป็น คู่เด่นคู่รองนะครับ มาดูคู่เด่นเนาะ นะครับ คู่เด่นนะครับจะใช้ ตัวที่2กับที่3เนาะมาจับนะครับ กับเด่นข้างบนนะครับ ก็จะได้อยู่ที่82 83เนาะ แล้วก็92 93นะครับ ทีนี้ก็มาดูคู่รอง เมื่อวานนะ คู่ ล่างเนี่ยมาคู่รองนะครับ ส่วนบนเนี่ยมา คู่เด่นนะครับ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสำหรับสูตรนี้เนาะ คู่รองนะครับก็จะใช้ ตัวที่1เนาะ มาจับ นะครับก็จะได้อยู่ที่72แล้วก็73นะครับ ซึ่งก็เป็น กลุ่มตัวเลขนะครับที่ได้จากการ วิเคราะห์เนาะ กรณีที่ตัวเลข ไม่เหมือนกันเนาะสองกลุ่มนี้ ก็จะจับได้มาประมาณนี้นะครับ6คู่นะครับ นอกจาก มีตัวเลขที่ เหมือนกันทั้งสองกลุ่มเนาะอาจจะจับได้น้อยกว่านี้นะครับก็ถือว่า ไม่น้อย ไม่มากจนเกินไปเนาะก็กำลังดีเลยนะครับ หรือนะครับท่านจะเอาไป ลุ้นตัวเดียวเนาะหรือว่า นำไปวิ่งเนาะ ก็ใช้ได้นะครับทั้งสองกลุ่มนี้เนาะ หรือจะนำไปรูด ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ก็ให้มองเนาะ มองผลลัพธ์ แล้วกลุ่มตัวเลข2กลุ่มนี้นะครับ ถ้า มีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้นะครับแต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ การหาผลลัพธ์นะครับ การหาผลลัพธ์ ในรอบนี้เนาะ การ หาหรือว่าการหาผลบวกเนาะก็ปรากฏว่า ลงตัวนะครับ ไม่มีเศษเกิดขึ้นนะครับ กรณีแบบนี้นะครับตามสูตรนะตามสูตรที่ ได้วิเคราะห์ผ่านมานะครับกรณีมีเศษก็จะใช้วิธีการ ลบลงเนาะ เพื่อให้ได้ ผลลัพธ์อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อที่จะวางเป็นเลขเด่นให้ครบ2ตัวนะครับ กรณีลงตัวก็จะใช้วิธีการเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าบวกเพิ่ม บวกขึ้น1ตำแหน่งนะครับ ในรอบนี้ก็ลงตัวพอดีนะครับก็จะบวกขึ้นไปนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ9นะครับ ถ้าบวก เอามาบวกกับตำแหน่ง หลัก10เนาะ10ล่างนะครับ รอบนี้ก็คือ3เนาะ ก็จะได้ผลลัพธ์ ตัวใหม่อยู่ที่2เนาะบางท่านเอ๊ะ งวดที่ผ่านมาก็เด่น2กับ3แล้วงวดนี้ก็ยังจะมี2กับ3อีกเหรอนะครับก็ ผลลัพธ์ออกมาอย่างนี้เนาะบวกแล้วมันเป็นตัวเดิมนะครับ ก็ต้องวางตัวเดิมนะครับ ก็ลุ้นกันต่ออีกงวดกันแล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นโดยตลอดนะครับ เหมือนเดิมเนาะลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ